เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ในธรรมและพยายามปกป้องพุทธศาสนาทุกๆท่าน ในสินทรัพย์ หลวงตาสินทรัพย์ หรือพระสิ้นคิด ตามพระธรรมวินัย ข้ออทินนาทานปาราชิก ฉบับมหามงกุฎเล่มที่2หน้าที่21พระไตรปิฎก ภิกษุฟ้องร้องอย่างลงอย่างศาลอย่างเจ้าของให้แพ้คดี ต้องอาบัติปาราชิก ปิฎก ฉบับมหามงกุฎเล่มที่2หน้าที่25กล่าวไว้เช่นเดียวกันว่า ภิกษุฟ้องร้องอย่างลงอย่างศาล เจ้าของแพ้คดี ต้องอาบัติปาราชิก ผู้ฟ้องร้องอย่างศาล แพ้เจ้าของ ต้องปรับอาบัติทุลใจ นั่นหมายความว่า ความกรุณาของพระพุทธเจ้าตามพระธรรมวินัยนั้น ได้บัญญัติไว้ว่า อย่างชัดเจนว่า นั่นหมายความว่า ความกรุณาของพระพุทธเจ้าตามพระธรรมวินัยนั้น ได้บัญญัติไว้ว่า อย่างชัดเจนว่า ภิกษุนั้น คำว่าพระเป็นพระผู้ประเสริฐดังนั้นพระจะต้องมีเมตตาเป็นฐานพื้นฐาน จะไม่มีการฟ้องร้องโยมให้เสียทรัพย์ เมื่อฟ้องร้องโยมให้เสียทรัพย์ในข้ออทินนาทานแล้ว ต้องอาบัติปาราชิก ตามพระวินัย เรื่องนี้ หลังจากหลวงพ่อออกคลิปที่3ไปแล้ว มีผู้มาคอมเมนต์และถกเถียง ว่าเป็นความเท็จ ถ้าเอกสารเป็นเท็จตามคลิปที่2และคลิปที่3นั้น ท่านสามารถใช้อำนาจของท่าน ในการฟ้องร้องคดีหลวงพ่อ ในศาลได้ จะเป็นหมิ่นประมาทก็ตามหรือการใช้เอกสารก็ตาม ขอให้ท่าน ช่วยฟ้องร้องหลวงพ่อหน่อย เพื่อความจริงให้ปรากฏ ในศาลว่าเอกสารนี้เป็นเรื่องจริง 2. หลวงพ่อได้ส่งเอกสารจำนวนนี้ ที่เป็นข้อเท็จจริงตามคำสั่งของศาล และตามพระธรรมวินัย ที่มีในพระไตรปิฎกนี้ แจ้งทำอธิกรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว กับเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัด และสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ ตามกฎเถรสมาคม และธรรมวินัยทุกอย่าง และสิ่งที่หลวงพ่อพูดนั้น เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญ กฎหมายสูงสุดของรัฐ ให้การรับรองในการปกป้องพระพุทธศาสนา ของพุทธบริษัทสี่ ในการใช้วาจาในการพูด สามารถที่จะโต้แย้ง เป็นปปวาท กับผู้ที่พูดผิดได้ หรือผู้ที่บิดเบือนพระพุทธศาสนาได้ ตามกฎหมายสูงสุดของรัฐ ชาวพุทธเรา ผู้มีสัมมาทิฏฐิพยายามปกป้องพุทธศาสนา ที่เป็นเอกพุทธวจนะ เป็นคำตัดที่ไม่มี เป็นคำตัดหนึ่งเดียวไม่มีสอง เมื่อตัดว่าต้องอาบัติปาราชิกแล้วก็คือ ผู้นั้นสำเร็จการปาราชิก โดยไม่ต้องมีการตรวจสอบหรือมีการจับ แต่เนื่องจากว่า ผู้ที่ตรวจสอบนั้นไม่มีหิริโอตตัปปะ และมีอิทธิพล จึงต้องใช้อำนาจของทางสงฆ์ ตามกฎหมายสงฆ์ และ พุทธบริษัทสี่ต้องช่วยกันกดดัน ให้พระรูปนี้เกิดความละอาย ในการ ลาสิกขาเสีย เพื่อให้เป็นที่เสื่อมเสีย เพื่อไม่ให้เป็นที่เสื่อม เพื่อไม่ให้เป็นที่เสื่อมเสีย ของพระพุทธศาสนา และการที่อยู่เป็นพระในลักษณะนี้ ที่ไม่ได้เป็นพระนั้นเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ก็ขอให้ชาวพุทธกันช่วยกันแชร์ คลิปนี้ ไปถึงให้ท่าน ที่มีอำนาจ ท่านที่มีหน้าที่ ได้ทำหน้าที่ทำการปกป้องพุทธศาสนาต่อไป